สวัสดีค่ะนักเรียนคณิตศาสตร์กับครูนิพพรนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนตั้งพิรุณธรรม สำนักงานเขตทวีวัฒนา คลิปนี้นะคะใช้ประกอบการเรียนรู้ในวันที่ 14 15 และ 16 กรกฎาคมนี้นะคะ เรายังอยู่ในบทที่ 2 การบวกและการลบจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 วันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบ จากเรื่องนี้นะคะนักเรียนสามารถแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบได้ การแก้โจทย์ปัญหานะคะ เราอาจจะใช้วิธีคิด 4 ขั้นนะคะ มีอะไรบ้าง ขั้นแรกนะคะ ขั้นแรกทำความเข้าใจโจทย์ การทำความเข้าใจโจทย์นั่นก็คือการวิเคราะห์โจทย์นั่นเองว่าโจทย์น่ะ ให้อะไรเรามาบ้าง ให้ข้อมูลอะไรเรามาบ้าง แล้วโจทย์ต้องการทราบหรือต้องการถามอะไรเรา นะคะ ถ้าเราทำความเข้าใจโจทย์แล้ว เราก็นำมาสู่การวางแผน คือในขั้นที่ 2 การวางแผนนี่คือการกำหนดวิธีที่จะหาคำตอบ ว่าเราจะใช้วิธีการบวกหรือการลบนะคะ พอเราวางแผนเสร็จแล้วเราก็มาลงมือทำ การลงมือทำในที่ก็คือการแสดงวิธีทำ ตามที่วางแผนเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ได้คำตอบ พอเราได้คำตอบแล้ว ถึงขั้นที่ 4 คือการตรวจสอบ การตรวจสอบเนี่ยนะคะ ก็คือเราต้องดูคำตอบว่ามันเป็นไปในทิศทางไหน นะคะ ไปในทิศทางไหนตามที่โจทย์ต้องการทราบ นะคะ แล้วถึงจะตรวจคำตอบเพื่อความถูกต้องของคำตอบนั้นๆด้วย นะคะ นี่คือ กระบวนการแก้ปัญหา นี่คือกระบวนการแก้ปัญหา 4 ขั้น ถ้านักเรียนสามารถ ศึกษากระบวนการทั้ง 4 ขั้นนี้ได้ นักเรียนก็จะสามารถ แก้ปัญหาโจทย์ได้ดีขึ้น นะคะ ครูยกตัวอย่างโจทย์อันนี้นะคะ พ่อต้องการซื้อรถคันใหม่ราคา 785,000 บาท พ่อขายรถคันเก่าได้อีก 127,000 บาท พ่อต้องหาเงินมาเพิ่มอีกเท่าไหร่ถึงจะซื้อรถคันใหม่ได้ นะคะ ขั้นตอนแรกก็คือทำความเข้าใจโจทย์ พ่อต้องการซื้อรถ ในราคาเท่าไหร่คะ 785,000 บาท วิธีการที่พ่อได้เงินมาก็คือขายรถคันเก่าที่มีได้เงินมา 127,000 บาท ซึ่งมันก็ไม่เพียงพอที่จะซื้อรถคันใหม่ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือพ่อต้องหาเงินมาเพิ่มอีกเท่าไหร่นี่คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบนะคะ อันนี้คือทำความเข้าใจโจทย์นะคะ หลังจากนั้น เรามาวางแผนว่าจะหาคำตอบด้วยวิธีใด ครูก็เลยวาดเป็นภาพรูปภาพขึ้นมานะคะ นักเรียนดูนะคะว่า แถวยาวตรงนี้นะคะก็คือเป็นส่วนรวมก็คือรถราคารถคันใหม่ นะคะ แต่ เรามี1ส่วนแล้วใช่ไหมคะ เรามี1ส่วนก็คือส่วนย่อยอันนี้ก็คือเงินที่ขายจากที่ได้จากการขายรถคันเก่า แล้วเพื่อที่จะได้นำมาอีกส่วนหนึ่งก็คือ การหาเงินเพิ่มเพื่อที่จะให้ได้ครบในราคาของรถคันใหม่ เพราะฉะนั้นวิธีนี้นะคะใช้วิธีลบเพื่อหาส่วนต่างของเงินที่จะหาขึ้นมาใหม่ นะคะ เมื่อเราวางแผนเสร็จแล้ว นะคะ จากการวางแผนแล้วนะคะ เราก็มาสู่การลงมือทำ การลงมือทำนี่ก็คือ การแสดงวิธีทำ นะคะ ครูก็ใช้ ตัวเลขของพ่อที่ต้องการซื้อรถคันใหม่ตั้งลบด้วย พ่อที่ขายรถคันเก่ามาได้เงิน 127,000 บาท แล้วถึงจะรู้ว่าพ่อต้องการหาเงินเพิ่มอีก 658,000 นะคะ กระบวนการอันนี้นะคะ เป็นโจทย์ปัญหาหนึ่งขั้น โจทย์ปัญหาหนึ่งขั้นก็คือการหาคำตอบ การหาคำตอบหนึ่งวิธี ก็คือใช้ในกรณีแบบนี้ก็คือใช้การลบ 1วิธีปุ๊บเราก็ได้คำตอบมาเลยนะคะ โจทย์ปัญหา ลักษณะแบบนี้ก็คือโจทย์ปัญหาหนึ่งขั้น นะคะ พอหลังที่จากได้คำตอบมาแล้วเราก็มา ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ คำตอบที่ได้นะคะ ก็คือ 58,000 นะคะ ซึ่งมันมีเป็นคำตอบที่น้อยกว่า 785,000 แสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว เราจะตรวจคำตอบโดยการประมาณค่าก็ได้นะคะ เอา 785,000 ประมาณเป็น 800,000 ลบด้วย 100,000 100,000 ก็คือครูประมาณจาก 127,000 นะคะ ลบกันเหลือ 700,000 ซึ่งเอามาเทียบค่าที่แท้จริงกับค่าประมาณก็ใกล้เคียงกัน แสดงว่าสมเหตุสมผลนะคะคำตอบนี้นะคะ ตรวจคำตอบเราก็เอาเงินที่ได้ เงินที่ต้องหา ขายรถได้กับเงินที่ต้องหาเพิ่ม เอามารวมกันก็จะได้เป็นราคาของรถคันใหม่ นี่คือการตรวจคำตอบนะคะ ต่อไปค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ จากโจทย์เมื่อกี้นี้ ครูจะ ให้นักเรียนเรียนรู้เรื่องการ เขียนประโยคสัญลักษณ์และการหาคำตอบ นะคะ จากอันนี้นะคะครูเอาการรูปภาพการวางแผนเอามาให้ดูนะคะ ลักษณะแบบนี้มีส่วนรวมนะคะ ส่วนรวมคืออันนี้มีส่วนย่อยหนึ่งอัน เราต้องหาอีกส่วนย่อยหนึ่ง จากที่เราวางแผนไว้ก็คือการลบใช่ไหมสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้นะคะ ก็คือ 785,000 ลบด้วย 127,000 เท่ากับสี่เหลี่ยม อันนี้บรรทัดนี้คือการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราก็หาคำตอบโดยเอาประโยคสัญลักษณ์มาแล้วมีคำตอบหาคำตอบมานะคะ นักเรียนดูให้ดีนะคะ เพราะครูจะให้ทำแบบฝึกหัดในลักษณะแบบนี้ นะคะ พอตอบก็ตอบเป็นเลขไทยทวนคำถามด้วยนะคะ อันนี้ก็คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์จากการวางแผนจากรูปภาพ นะคะ ครูเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ จากภาพนี้คือภาพการวางแผนนะคะ ภาพการวางแผนอันนี้ให้มาก็คือแปลงที่ดินแปลงแรกราคา 865,000 กับแปลงที่2ราคา 97,800 จะเห็นว่าภาพการวางแผนอันนี้ก็คือให้ส่วนย่อยที่1มากับให้ส่วนย่อยที่2เพื่อต้องการทราบส่วนรวม นะคะ ทราบส่วนรวมก็คือรวมที่ดิน2แปลงเป็นกี่บาท จากดูรูปภาพการวางแผนนี้นำไปสู่ การคิดว่าเราจะต้องใช้วิธีการคำว่ารวมก็คือการบวกนั่นเองนะคะการเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะการเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็คือนามแปลงที่1กับแปลงที่2มาบวกกัน เท่ากับตัวแปรก็คือ สี่เหลี่ยม หลังจากนั้นเราก็มาหาคำตอบก็จะอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้เอามาบวกกันแล้วก็ตอบโดยการทวน คำถาม เป็นเลขไทย นะคะ หวังว่านักเรียนคงเข้าใจจากภาพการวางแผนนำมาสู่การเขียนประโยคสัญลักษณ์และก็หาคำตอบ นะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างอันนี้นะคะ ศูนย์รับบริจาคเพื่อผู้ป่วยโควิดได้รับบริจาคครั้งแรก 836,500 ครั้งที่2 78,050 บาท นะคะนำเงินที่ได้นะคะไปซื้อข้าวสารแจกผู้ป่วย 1,400,000 บาทยังเหลือเงินอยู่เท่าไหร่ นะคะลักษณะแบบนี้นะคะเป็นโจทย์ปัญหา2ขั้น นะคะโจทย์ปัญหา2ขั้นยังไงนะคะก็คือบวกลบละคนนั่นเองนะคะ จากโจทย์สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ลักษณะแบบนี้นะคะก็คือเรานำเงินบริจาคครั้งแรกกับครั้งที่2มารวมกันก่อน หลังจากนั้นดำเนินการใน วงเล็บแล้วถึงจะลบจากการซื้อข้าวสารแจกผู้ป่วยใน เงินเป็นเงิน 1,400,000 บาท อันนี้ลักษณะการเขียนประโยคสัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นก็ลงมือทำลงมือทำก็คือการแสดงวิธรรม เห็นวงเล็บทำในวงเล็บก่อนครูก็นำ เงินบริจาคครั้งแรกตั้งแล้วก็บวกด้วยเงินบริจาคครั้งที่2แล้วรวมกันก่อนนี่คือ ขั้นที่1นะคะคือในวงเล็บต่อไปหลังจากนั้นก็บวกหรือลบที่เหลือก็คือ ลบจากเงินที่ นำไปซื้อข้าวสารนะคะ 1,400,000 ก็ ทำให้ทราบว่ายังเหลือเงินอยู่อีก 144,550 เนี่ยค่ะนะคะกระบวนการอันนี้ก็คือโจทย์ปัญหา2ขั้นตอน นักเรียนต้องวิเคราะห์ให้ดีนะคะว่า วิเคราะห์โจทย์ให้ดีแล้วถึงจะนำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ถ้าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้มันก็นำไปสู่การแสดงวิธรรมหาคำตอบได้ นะคะ สรุปนะคะ สรุป การที่จะแก้โจทย์ปัญหา ได้เนี่ยนะที่สิ่งที่จะทำให้เรา มีกระบวนการคิดวิเคราะห์ได้ดีขึ้นก็คือ 4 ขั้นตอนนี้ 1 ทำความเข้าใจโจทย์ 1 ทำความเข้าใจโจทย์ 2 วางแผนลงมือทำแล้วก็ตรวจสอบ ถ้าเราสามารถ ศึกษากระบวนการทั้ง 4 ขั้นตอนได้เราก็จะสามารถ คิดวิเคราะห์ได้แก้ปัญหาได้ดียิ่งขึ้น นะคะ แบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะ ใบงานและแบบฝึกหัดครูก็จะแนบไว้ในแต่ละวันเหมือนเดิม ทีนี้ครูจะอธิบาย แบบฝึกหัด ใบแรกนะคะของวันที่ 14 นะคะ ใบงานกับแบบฝึกหัดจะมีให้ทุกวันครูจะแนบให้ทุกวันนะคะแต่วันนี้ขอให้นักเรียนพิจารณาดูแบบฝึกหัด ในวันที่ 14 ก่อนครูจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในแบบฝึกหัดเนี่ยครูนำมาจากหนังสือเรียน นักเรียนสามารถดู โจทย์จากหนังสือเรียนได้เลยนะคะที่ครูทำอันนี้มาเพื่อเอื้อให้สำหรับที่นักเรียนมีการบ้านเยอะครูก็เลยพิมพ์มาเป็นใบงานออกมาอันนี้คือหน้าแรกนะคะ หน้าที่2ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หน้าที่2เนี่ยคือครูให้เขียนประโยคสัญลักษณ์ การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะก็คือ จุดสังเกตนิดนึงคือเท่ากับสี่เหลี่ยม อะไรทำอะไรกันแล้ว เท่ากับสี่เหลี่ยมหลังจากได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วมาหาคำตอบก็นำจากประโยคนำการเขียนที่จากประโยคสัญลักษณ์เนี่ยเอามาหาคำตอบแล้วถึงจะตอบเป็นเลขไทย นะคะทั้งสองข้อเลย นะคะหวังว่านักเรียนคงจะมีความเข้าใจ ในบทเรียนนี้ในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบได้ นะคะแล้วก็ขอให้นักเรียน มีกำลังใจต่อสู้กันต่อไปในสถานการณ์แบบนี้นะคะ สวัสดี